ขอกล่องนะคะสำหรับตัว Ulanzi นะคะ เอ็ม ที สี่สี่ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็ตัวกล้องเลยนะหัวตรงนี้นะคะสามารถหมุนได้
ไอตัวนี้เนาะ
สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะนี่แบบนี้ก็ได้แล้วก็โทรศัพท์มาใส่แต่ว่าไม่ได้โทรศัพท์คือตั้งอยู่ <laughs> อ่ะทีนี้นะคะ วิธีการใส่กับกล้องแบบนี้เนาะใส่ลงไปนะคะแล้วก็ทำการหมุนล็อกได้เลยโอเค
มีหัวแยก
เสร็จแล้วนะคะ เอาตัว GoPro นะคะ วันนี้นายใช้เป็นตัว GoPro ตัวนี้เนาะใส่ลงไปนะคะขออนุญาตค่ะ แล้วก็เสียบอีกทีหนึ่งนะคะเขาจะมีรูเสียบตรงนี้อยู่เลย นะคะ เรียบร้อย นี่เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปบล็อกที่ไหนนะคะ ก็คือแบบนี้ได้เลยเนาะแบบนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ได้ไหมได้โอเค คือสะดวกมาก หรือจะใช้เป็นตัวขายาวได้ไหมได้นะคะ หมุนตรงนี้ก่อนนะ คลายล็อกก่อนนะคะคลายล็อกได้เลย เสร็จแล้วนะคะ กดด้านล่างตรงนี้ นี่ค่อยๆง้างออกนะคะ ถ้าเกิดง้างไม่ออกให้มาดันตรงนี้ก่อนนะ ให้มาหมุนตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วดึงขึ้นค่ะ ปรับได้เลยนี่ อันนี้เขาสูงนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
ลืมนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างของกล่องเพื่อรับประกันนะ